คอนเทนต์นี้นะฮะเหมาะสำหรับนักสะสมวัยผู้ใหญ่ครับผม สวัสดีครับ What's up guys? Welcome to Here Rare Item Channel ผม อ่านี่นะ นี่เรามารีวิวนะครับ บอกนะครับ Iceman นี้ชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกัน ถ้าอย่างนั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเพียงกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะ ใครสนใจ Action Figure นะฮะ ลองเช็คดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับผม มีของไม่มีของนะฮะ สามร้อยหกสิบองศาเริ่มๆเลยครับผม อ่า นี่ก็เป็น Iceman นะฮะ เอ่อ Juggernaut Wave นะฮะ เป็น Iceman เป็นหนึ่งในทีม X-Men ครับผม เป็นมนุษย์น้ำแข็งนั่นเองครับ มีพลังระดับโอเมก้าเลยนะ เป็น X-Men ที่มีพลัง เขาเรียกว่ายิ่งใหญ่มาก พลังยิ่งใหญ่มากนะฮะ อันนี้ช่วงโฆษณานะฮะ กัปตันอเมริกากับ Crossbones นะฮะเฮียได้โพสต์เข้าไปแล้วครับผม อ่า ก็ลองไปเช็คดูได้นะฮะ ก็อันนี้เป็นท่าไต่เขาพระสุเมรุนะฮะ มวยไทย The Series นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวรีมูฟเอาออกจากซีนก่อนนะฮะ อ่า Iceman ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นท่าโพสนะที่อยู่ด้านหลังกล่องนะฮะ อ่า คงไม่ได้ลงเนื้อเรื่องของ Iceman ตัวนี้นะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปดูเอ่อ เนื้อเรื่องกันอีกทีหนึ่งตรง Art Story นะครับผม อ่า นี่ก็เป็น wave เดียวกับ Juggernaut Wave นะครับ อ่า Iceman ก็ จะเป็นแขนขวานั่นเองนะครับ เออ แขนซ้ายนะครับ ไม่ใช่แขนขวาขออภัยเบอร์สามนะฮะ ไอซ์แมนก็เป็น figure ตัวที่สามของ wave นี้นะฮะ wave นี้ก็เรียกได้ว่ามี เกือบครบนะฮะ เกือบครบ ก็ชอบเฉพาะตัวที่ชอบนะฮะ <laughs> ก็มันก็เลยเกือบครบนะฮะ ไม่ได้มีครบ อ่า นะฮะ ข้างล่างก็มีอะไรมากครับผมแล้วเป็นโลโก้ X-Men นะครับ อ่า โอเค นี่ก็ นี่เป็นหน้ากล่องของ Iceman นะผม แล้วก็เราไปดู Art Story กันหน่อยดีไหมฮะ อ่า เดี๋ยวขอแคปตัว Iceman ก่อนนะฮะ นี่ก็เป็น Iceman Comic ครับผม ก็เรียกได้ว่า ดีไซน์นี้เลยนะฮะ เป็น HereHem รู้สึกว่าชอบ Iceman เวอร์ชันนี้เนี่ย เพราะว่าเป็นตัวที่มีผมตั้งนะฮะ นะ ผมตั้งหน้าๆนะฮะ อย่างนี้นะฮะ อ่า เป็น Iceman ที่ผมตั้งๆหน่อยนะ ผมแบบ วัยรุ่นวัยรุ่น อ่า หัว แบบไม่มีผมตั้งเนี่ยรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะฮะ จะรู้สึกชอบกับตัวที่ดีไซน์ที่มีผมตั้งนะฮะ ก็มันจะคล้ายกับตัวนี้นะ ที่ HereHem ได้มานะฮะ ก็เรียกว่าเป็น Iceman ผมตั้งนะ ตอนนี้อาจจะยัง มองเห็นไม่ชัดนักนะฮะ เพราะว่ายังอยู่ในกล่องอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันครับผม อ่า Iceman นะฮะ ใครสนใจลิงก์นะฮะ ซื้อตรงไหนนะฮะ ก็เช็คได้ที่ลิงก์เลยนะครับผม ช่วงโฆษณานะฮะ ก็จะก็จะเป็น Iceman เอ่อ Retro นะครับ Retro Collection นะครับ Marvel Legends แปดสิบ ปีนะครับ ฉลองครบ แปดสิบ ปี Marvel นะ อ่า แล้วก็ Iceman นะฮะ ปรากฏเป็นหนังเมื่อปี สองพันสิบสอง ครับผม The Iceman นั่นเองนะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ล้อเล่นนะฮะ อันนี้มัน Iceman คนละเรื่องกันแล้วนะฮะ ไม่ใช่เป็นเอ่อ เรื่องเดียวกับ X-Men นะฮะ คนละอันนะ โอเค เราไป X-Men แบบจริงจังนะฮะ นี่ก็คือ X-Men The Last Stand ปี สองพันหก ครับผม อ่า ก็ปี สองพันยี่สิบ นี่ก็เรียกได้ว่าผ่านมา สิบสี่ ปีแล้วนะครับ โอ้โห นานน่าดู นี่ก็คือ Iceman ที่ปรากฏอยู่ในหนังนั่นเองนะครับ กำลังนะ ปล่อยพลังน้ำแข็งเยือกเย็นนะฮะ แล้วก็นี่ก็เป็น X-Men ภาคสองนะครับ ปี สองพันสาม เลยนะครับ ก่อนหน้านั้นไปอีก สาม ปีนะครับ นี่ก็เป็น Iceman ครับ คนที่เล่นเป็น Iceman นั่งอยู่ข้างๆ Rogue นะครับ อ่า นี่นะฮะ Iceman Rogue ก็เรียกได้ว่าเป็น live action ที่เลือกนักแสดงมาได้แบบตรงมากๆเลยนะครับ อ่า ส่วน Rogue นี่ก็นะ ผมสีขาวๆนะฮะ Iceman นี่ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยพลังน้ำแข็งนะครับ ยังไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นชุด Iceman ที่ในหนังนะครับ HereHem เป็นสายหนังนะครับ ก็เลยนะ จะพูดถึงหนังในส่วนนี้นะครับ แล้วก็คนที่แสดงเป็น Iceman ก็ชอน แอสมอร์นะฮะ ถ้าออกเสียงผิดยังไงขออภัยนะฮะ เออไม่ใช่ชอนบูนะฮะ อันนั้นเราจะไม่เอ่ยถึงเขานะฮะ โอเคครับผม นั่นก็เป็น Iceman ที่เกี่ยวกับหนังนะครับ ซึ่ง HereHem ชอบหนัง HereHem ก็เลยมา ตามนะครับ มาตาม figure นั่นเองนะครับ <laughs> โอเคครับผม เรามาแกะกล่องเจ้า Iceman ตัวนี้กันเลยดีไหมฮะ ทางร้านเขาก็ได้นะครับ ถอดชิ้น BAF ออกไปแล้วครับผม ก็ เขาก็เปิดนะเขาไม่ต้องใช้คัตเตอร์สกิดอะไรนะครับ เราก็ เปิดกล่องเลยครับผมอ่าลืมให้ดูนะครับ ด้านข้างนะ นี่เป็น artwork comic นะฮะ ที่เรียกได้ว่าหน้าตายียวนกวนๆใช้ได้เลยนะอ่าอีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะ นะฮะ โอเค ดึงออกมาแบบลิ้นชักเลยครับผม เปิด flap ให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือ เทคนิคในการแกะกล่องกันนะครับ Marvel Legends นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ เป็น background สีกระดาษเทาๆนะครับ ไว้ข้างล่างไปนะ แล้วก็นี่เลยครับผม Iceman ถอดออกมา โลโก้ X-Men นะฮะ ตรง เอ่อเขาเรียกว่าอะไร กล่องชั้นที่สองที่เอาไว้รอง figure นะฮะ เอ่อ แล้วก็ บูม Iceman นะครับ โดยไม่มีแขนของ Juggernaut นะครับ อ่า เราก็พา Iceman ออกมาจากถาดพลาสติกกันเลยครับผม ชอบตัวนี้ตรงที่ว่าเป็น X-Men ที่มี มีความพิเศษตรงที่มันเป็นสีน้ำแข็งนะครับ เป็นสี น้ำแข็งทั้งตัวเลยนะครับ คือแบบไอซ์จริงๆนะ เออนะฮะเอาแขนขวาออก แขนซ้ายออก เอาละครับผม Iceman ท่าเดิมๆออกมาจากกล่องนะครับ อ่าก็เรียกได้ว่าเฮียเห็นถูกใจสิ่งนี้นะครับ <laughs> โอเคครับผม รู้สึกว่าเจ้า body ตัวนี้เนี่ยมาจาก Spider-Man Classic นะฮะ ก่อนก่อนจะเป็นตัวเอ่อ Retro Wave ในปี สองพันยี่สิบ นะ นี่เป็น body Spider-Man นะฮะ เอ่อก็เรียกได้ว่าผอมมาเลยนะตรงซิกแพคนะฮะ ตรงเอวตรงเนี้ยผอมมาเลย ab crunch นะฮะ ก้มนี่แบบว่าก้มแบบ อืมทำภาพได้สุดยอดแบบสไปเดอร์แมนเลยนะฮะอ่าสมมุติว่าปล่อยใยนะ คือแบบ เนี่ยนะฮะ กำลังปล่อยเว็บอย่างนี้นะ โอ้โหแบบ ท่า flexible มาก คือแบบว่ายืดหยุ่นมากนะฮะ การจัดท่าของ figure ตัวนี้นะ เรียกได้ว่าเราต้องไปที่กิมมิคแล้วล่ะนะฮะ อ่า สมมุติว่านี่เป็นสไปเดอร์แมนใช่ไหมฮะ แล้วนี่กำลังปล่อยใยนะฮะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบ นะ เหมือนกำลังกระโดดปล่อยใยนะฮะ อ่า อะไรแบบนี้นะ เป็นแบบ figure ที่จัดท่าได้แบบ สวยมากนะฮะ ยืดหยุ่นมาก ยืดหยุ่นสูงมากนะฮะ นี่ก็คือ cool gimmick art gimmick ของตัวนี้นะฮะ คือโดยเฉพาะตัวตัวนี้เนี่ยมี butterfly joint นะฮะ คือเนี่ยฮะเลื่อนมาข้างหน้านะฮะ แล้วก็เลื่อนไปข้างหลังนะฮะ ได้เยอะเลยนะฮะ เออเวลาเลื่อนมาข้างหลังนี่แบบ เพียบเลยนะฮะ ก็ทำให้ <coughs> จุดขยับเนี่ยเป็นจุดขยับที่โคตรเทพนะฮะ โคตรเทพ แล้วก็ เฮียเห็นมีความรู้สึกว่าชอบเจ้าตัวเนี้ย ตรงที่ว่าหน้าตานะฮะ เราลองมาดูหน้ากันดูนะฮะ หน้านี่อย่างกับเดินออกมาจากใน comic เลยนะฮะ อ่า แล้วเป็นหน้าแบบใสๆ เป็น ไอซ์นะ เป็นไอซ์ไอซ์นะฮะ อ่า ไอซ์ไอซ์นี่ออกเสียงยากเหลือเกินนะฮะ เราลองมาเทียบ กับเจ้าตัวใน comic ดู อ่า นี่นะฮะ คือดีไซน์นี่อย่างกับเดินออกมาจากใน comic นะฮะ แล้วเป็นผมแบบ ไอซ์แมนแบบผมตั้งๆนะฮะ อ่า ผมตั้งแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะฮะ จับจ้าม <laughs> นี่นะฮะ ก็ใน comic นะฮะ ตัวนี้ก็จริงๆแล้วก็ based on comic เนาะ คือ คือได้ได้ reference นะฮะ นะ อ้างอิงมาจาก comic นั่นเองนะฮะ หรือแม้กระทั่ง ถ้าเป็นในหนังนะฮะ ถามว่าต่างกันมากไหมนะฮะ ก็ใกล้เคียงนะฮะ นะเพียงแต่หนังอาจจะทรงผมแบบไม่ได้ตั้งมากนะตั้งพอประมาณแต่ถ้าเป็นอันเนี้ย HereHem ชอบเลยนะครับเพราะว่ามันตั้งแบบ ตั้งแบบว่าตั้งแบบพังๆนะ ตั้งล็อกหน่อยนะฮะเออชอบนะชอบผมตั้งตั้งเนี้ยชอบนะแต่ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยจะเป็นหัวกลมๆนะฮะนะเป็นไอซ์แมนแบบหัวกลมๆก็แล้วแต่คนชอบครับผมอ่า ชอบมากเลยหน้าตาประมาณนี้นะฮะกวนๆนะหน้าตากวนๆนะฮะ ถ้าประงกหัวนี่ก็แบบคือกวนใช้ได้เลยนะฮะอ่า นั่นแหละนะฮะ มือข้างหนึ่งนี่ก็เป็นมือปล่อยพลังน้ำแข็งนะฮะส่วนมือข้างหนึ่งก็เป็นมือกำหมัดนะฮะก็เหมาะสำหรับกำลังปล่อยพลังน้ำแข็งมาใช่ไหมฮะแล้วก็กระโดดกระโดดต่อยผู้ร้ายอะไรอย่างนี้นะอ่าก็ได้มือมาสองแบบนะฮะแต่ว่าไม่ได้แถมมือมาให้นะฮะอันนี้ก็น่าเสียดายนะที่ Iceman ตัวนี้นี่ไม่ให้ accessory มาเลยนะฮะ นั่นแหละนะฮะ เรามาจับไอซ์ตั้งรูปดีไหมฮะอาจจะตั้งได้ตั้งไม่ได้ลองดูกันนะฮะอ่าตั้งได้เลยครับผมไม่ต้องใช้เขาเรียกอะไรไม่ต้องใช้ความพยายามในการตั้งมากนะนะฮะ โอเค นี่ก็เป็น Iceman นะฮะเราไปที่ Art of Compare กันดีกว่าครับผม อ่า นี่นะฮะ HereHem ภูมิใจนำเสนอนะฮะเนื่องจากว่าในหนังเนี่ยเขา เล่นเป็นคู่จิ้นกันนะนี่ก็คือหนึ่งในตัวโคตรแรงนะฮะ ของ X-Men Marvel Legends Hasbro นะฮะก็คือ Rogue นั่นเองครับผม Rogue ที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีพลังในการดูดพลังงานของคนอื่นนะฮะคือถ้านางนะ นางถอดถุงมือนะฮะก็จะดูดพลังงานของคนอื่นนะนางก็เลยต้องเป็น character ที่ใส่ถุงมือนะฮะ นี่คือหนึ่งในตัวโคตร rare นะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นกับ Iceman นะฮะอ่าเป็นคู่จิ้นยังไงนะฮะอาจจะกลับไปที่ Art Story เล็กน้อยดีไหมฮะคือนางจะชอบเล่นเป็นคู่จิ้นกันนะ อ่า นี่นะฮะ Rogue จะยืนข้างๆ Iceman ตลอดนะฮะในนี้หมายถึงในหนังนะฮะถ้าเป็นใน comic เนี่ยเอ่อ Rogue จะจะเป็นคู่จิ้นกับ Gambit นะฮะแต่เนี่ย Iceman กับ Rogue นะฮะ เรียกได้ว่าเขาจะ hang out กันด้วยกันตลอดนะฮะ เอ่อ Rogue ที่เป็นเสื้อดีไซน์สีเขียวเนี่ยก็กำลังจะมานะที่คู่กับไพโลใช่ไหมฮะใคร pre-order ไว้ก็เตรียมมันครับผมอ่านี่นะฮะ Iceman กับ Rogue เนี่ยเขาจะเป็นคู่จิ้นกันในหนังนะฮะก็ประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ HereHem ก็เลยเอา Rogue ที่เป็นตัว comic X-Men นะฮะมาคู่กับ Iceman นั่นเองนะครับผมอ่า ตัวต่อมานี่ภูมิใจนำเสนอมากเลยครับ HereHem custom made เองนะครับก็คือ Emma Frost Hellfire Club นะครับ เป็นตัวที่ mod เองนะครับรู้สึกว่าจะง่วงซะแล้วนะครับอ่า ก็ขอให้ตั้งหน่อยเถอะนะแม่นะ อ่าคุณแม่ตั้งได้แล้วนะครับ Emma Frost ชุดขาวนั่นเอง Hellfire Club ใคร pre-order ไว้เตรียมมันนะฮะ เอ้ยแต่เขายังไม่เปิด pre-order นี่ในเมืองไทยนะฮะนะเออเดี๋ยวเราเรารอดูฮ่องกงหรือว่าจีนนะฮะ รู้สึกว่าฮ่องกงนี่มาก่อนตลอดเลยนะฮะ ฮ่องกงนี่ X-Men Deadpool Movie นี่เรียกได้ว่าแกะกล่องกันไปแล้วนะฮะ โอ้โห ของไทยยัง pre-order อยู่ในกระบวนการ pre-order อยู่นะฮะ นั่นแหละนะฮะ อ่ะเรามา compare อีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่เHereHemภูมิใจนำเสนอนะฮะ ก็คือ Hydro Man นั่นเองครับผม Hydro Man เนี่ยเรามาดูกันว่า เขามีความเชื่อมโยงยังไงเกี่ยวกับ Iceman นะฮะ ก็คือHereHemรู้สึกว่า ไอ้ตัวมือเนี่ยที่เป็นมือน้ำเนี่ยกับความเป็นน้ำแข็งเนี่ยนะฮะHereHemอาจจะเอามาเอามือน้ำของ Hydro Man มาทำเป็นเอฟเฟกต์ของ Iceman นะฮะ Iceman อาจจะแบบว่าเดี๋ยวไปปั้นฐาน ฐานที่แบบว่า Iceman ปล่อยปล่อยน้ำแข็งลงพื้นนะ แล้วก็ลื่นมาแบบสเก็ตนะ แล้วก็เอามือ Hydro Man มาเป็นเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าแต่ที่เราสามารถเอามาเล่นได้เลยนะฮะ ก็คือเอฟเฟกต์ที่มากับ Hydro Man นะฮะ ก็คืออยู่ตรงเท้าเนี่ยนะฮะอ่าตัวนี้นะฮะ เป็นเอฟเฟกต์น้ำนะฮะ ที่เรียกได้ว่าเอาขา figure เนี่ยเสียบเข้าไปนะตรงช่องนี้นะฮะอ่ากลับมาที่กิมมิกนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็ใส่เข้าไปที่ขา Iceman นะฮะ ก็เรียกได้ว่าน่า เรียกว่าอะไรอ่ะแบบ Iceman ปล่อยพลังน้ำ <laughs> ไปที่ขาพอดีนะฮะ เนื่องจากว่ามี Hydro Man นะ ใครที่มี Hydro Man นะฮะ ก็เนี่ยใช้เอฟเฟกต์ Hydro Man นะฮะ มาใส่กับ Iceman นี่มันเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเข้ากันพอดีนะฮะ เพราะว่าเป็น Marvel Legends ค่ายเดียวกันนะ อ่า นะฮะ นี่เหมือนกับว่า Iceman กำลังยืนแล้วก็เอ่อ ใช้พลังน้ำของตัวเองเนี่ย วางฉีดไปที่พื้นนะฮะ นั่นก็เป็นกิมมิคครับผม โอเค นี่ก็เรียกได้ว่า มี Hydro Man นะ ก็ใช้ part ของ Hydro Man นะฮะ มาจัด display ให้ Iceman ได้นะฮะ แม้สีจะต่างกันนะ แต่ความเป็นน้ำที่อยู่ที่พื้นก็จะมีสีเข้มกว่าน้ำที่เป็นทั้งตัวใช่ไหมฮะ อ่า ตัวต่อมาครับผม ตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็น McFarlane Toys ดี ซี Multiverse Batman Who Laughs ครับผม อ่า เล่น Heavy Metal Guitar อยู่นะฮะ ตัวนี้นะฮะ โอเคครับผม ให้เรตติ้งกันดีกว่านะครับ เจ้า Iceman ตัวนี้ทุกคนคิดว่าเอ่อคะแนนน่าจะเท่าไหร่ดีฮะนะ ความ จุดขยับที่โคตรสวยนะฮะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอฟเฟกที่ใช้กับ Hydro Man ได้นะครับ แล้วก็ อ่าเนี่ยจริงมีหลายจุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้า Iceman ตัวนี้มากๆนะฮะ หน้าตาที่ดูเท่ๆนะอ่า HereHem รู้สึกว่าอืมตัวนี้ใช่เลยนะฮะผมตั้งๆนะเท่ๆเออ จุดขยับกับสไปเดอร์แมนนะครับทำท่าสไปเดอร์แมนนี่ไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เป็นรองเลยนะครับเพราะว่าเป็น body mold ของสไปเดอร์แมนนั่นเองนะฮะมาปั้นมาปั้นเป็นน้ำแข็งเพิ่มเติมบนไหล่อะไรอย่างนี้นะเออ Butterfly Joint นะครับ ไหนจะสีที่ดูเป็น สีเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งนะครับเป็นสีใสๆไม่พอนะอ้ออยากจะ อยากจะชวนคุยในส่วนของสีที่เป็นจุดๆเนี่ยนะฮะอ่า ก่อนจะไปเรตติ้งใช่ไหมเดี๋ยวขอยกมากินนิดนึงนะฮะ ไอความเป็นใสๆของไอซ์แมนเนี่ยนะฮะ ในส่วนที่เป็นข้อต่อนะฮะคือเราเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะฮะว่าข้อต่อเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะคือก็เราก็รู้แหละว่าเป็นข้อต่อนะฮะแต่แบบความเนียนเราจะไม่เห็น peg นะฮะ peg ก็คือเขาเรียกว่าอะไรสลักนะฮะสลักแบบตัวขากับตัวต้นขาเนี่ยเชื่อมกันนะฮะเออ หรือแม้กระทั่งตัวบริเวณข้อศอกนะฮะ แม้เราจะเห็นว่าเออก็เป็นจุดๆนะฮะแต่ว่าการซ่อนนะฮะการซ่อนรอยต่อนะ ซ่อนรอยต่อของเอ่อ figure ตัวนี้ เป็นเป็น figure ใสๆนะฮะแต่ซ่อนรอยต่อได้โอเคมากๆเลยนะฮะ รอยต่อตามบริเวณเนี่ยอย่าง bicep เงี้ยก็จะมีเชื่อมกับต้นแขนใช่ไหมฮะ อย่าง butterfly joint นะฮะหรือแม้กระทั่งต้นคอนะฮะเออเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะว่าเป็นรอยต่อจะรู้สึกว่าเป็นน้ำแข็งทั้งตัวนะฮะ อืมอย่างกับประติมากรรมน้ำแข็งนะฮะโอ้โหนี่เรียกได้ว่าไปถึงงาน art ขั้นแบบว่าแกลเลอรี่กันเลยทีเดียวนะฮะเป็นงาน art ที่สวยจริงๆนะชิ้นนี้นะฮะสมกับ Iceman ตัว rare ของเราจริงๆครับผมอ่าก็ มาแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่คอลเลกชันนั่นเองนะฮะ เรตติ้งนะฮะ แม่น่าจะได้คะแนนเยอะไปเลยนะฮะไม่รู้จะหักคะแนนตรงไหนดีนะฮะคือถ้าไม่รู้จะหักคะแนนตรงไหนจริงๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไปทางสิบเต็มสิบเลยนะฮะ <laughs> นี่มันรีวิวอะไรวะเนี่ยนะฮะนะโอ้สิบเต็มสิบนะฮะคือไม่รู้จะหักอะไรจริงๆนะฮะชอบมากแล้วก็ดีไซน์สวยอะไรสวยนะฮะ ไม่รู้จะหักจริงๆนะฮะก็นั่นแหละครับผม โอเค ก็ episode นี้เดินทางมาถึงจุด ที่เวลาพอสมควรแล้วครับ <laughs> แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปเร็วๆนี้ครับผม love love ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ HereHem ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ